สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้าน พามาเบิ่งผลไม้นะครับเนาะสมัยแต่เด็กน้อยครับ เลี้ยงวัวอยู่ป่าครับ หาอยู่หากินผลไม้อาหารแก้คาวนะครับเนาะต้นตะโกครับ ว่าภาษาอีสานบ้านเราก็ว่าบักโกครับ นี่ช่วงเดือนนี้กรกฎานี่ครับกำลังเป็นหน่วยนะครับเนาะต้นมันก็สินี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเบิ่งหน่วยมันนะครับบัดนี้หน่วยมันก็สิเป็นคือหน่วยบักยางนี่ครับ บักยางน้อยนะครับเนาะนี่ครับ โอ้คือมังคุดเนี่ยครับ พี่น้องคือบักยางคือมังคุดนี่นี่ครับ โอ้ผมกำลังเคยเห็นนะนี่ อยู่ภาคใต้เรานี่ นี่ครับนี่ครับ อันย้อนแสงนะครับ ขยับก่อน นี่ครับ พี่น้อง บักโกครับ ต้นตะโก ลูกตะโกอ๋อกำลังเห็นครับกำลังเคยเห็นอยู่ทางภาคใต้เราเนาะหลายหน่วยเช่นกันครับ ครับย้อนแสงพู้นครับ เต็มเบิดนี่ครับ เบิ่งเด้อเอาให้เบิ่งอืมเป็นแนวนี้นะครับ ซิมก่อนอืมออก คือบักยางเลยครับ ฝาดฝาดหวานหวานแหน่สะสมปนกันนะครับเนาะ อันนี้หน่วยข้างล่างครับ ข้างล่างมันนะพี่ โอ้หลายหน่วยอยู่นะครับเนาะเป็นเฟื่อยเป็นเฟื่อยลงครับ ขออนุญาตนะครับ เออพาพี่น้องขอพรก่อนบาดขอพรนำหลวงปู่ทวดเนาะครับเนาะสาธุลูกหลานมาทำงาน ตลอดปลอดภัยปกปักรักษาลูกหลานเด้อตลอดจนพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ที่ติดตามให้แต่มีความสุขความเจริญทำมาค้าขายร่ำรวยทุกๆท่านครับ สาธุ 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 นี่ครับ บริเวณ ภายนอกด้านข้างต้นตะโกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่นี่ครับ โอเคนะครับ พี่น้องครับ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ